เสียงที่มัน อ่าหวัดดีครับพี่สุดสวยโอ้ คอเป็นอะไรยังครับโอ้ อ่า หวัดดีอ่ามานั่งดูประเทศด้วยกันเหรอ คือ โอ้ ผมว่าไม่นะผมไม่ได้กัน มั้งนะ วันที่หก
นั่นหมายว่าจะกลับมาอารมณ์เสียเหมือนเดิมหรือเปล่า
มาแล้ว เอาละใกล้จบแล้วสินะ กับไอ้บ้านนี่ ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากนะที่ได้มาอยู่ที่นี่ แต่ไปมาผมก็รู้วิธีจัดการกับไอ้นางผู้หญิงตัวดีคนนั้นแบบว่าเหมือนมีนางเข้ามา อีกแค่สองวันห้องนี้ก็จะโดนทุบ โอ้ เออ ฮัลโหล เออแต่ห้องนี้โดนทุบทิ้งนางจะเป็นไรไหมวะ เอ่อ แล้วนี่มันอ่านว่าอะไรตู้อ่านไม่ออก What ถ้าจะถ่ายเอกสารก็ไปถ่ายแล้วถ่ายแล้วดีหน่อยพวก อ่าแล้วเธอก็ไปแล้วด้วย โอ้อะไรอะฮะ อะไรอีกอะ ตุ๊ดทับในนางโกรธอีกว่า What the heck is that อีกแล้วเหรอ โอเคสรุปมันสั้นนะฮะทุกคนสรุปนายจนกว่านายจะไขปริศนาอะไรสักอย่างในห้องนี้ได้ นายก็จะไม่วันออกได้ออกไปจากที่นี่ตลอดกาลช่วยกันต่อ อืม คือนายอยากให้ตูโดนทุบไปพร้อมกับนางเหรอ ไม่พวก ไปอยู่โซเซตี้คนเดียวเหอะ นางแกล้งเราเยอะอือไม่เอานะจะรู้บุคคลบ้าง ไอ้ผีไม่รักดีอะไรไอ้ ไอ้โยโกฮาม่าแย่วไอ้โกโฮโกยาม่าแย่วไม่เอาอะ ผมไม่อยากคุยกับมันละไอ้คนนี้มันดูถูกผม เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาอยู่ห้องนี้ไม่ล่ะลองมาลองสับตัวกันดิมาอยู่ห้องนี้สักเจ็ดวันไหมล่ะเดี๋ยวเกียร์โดนอะไรอะไร ตกใจหมดเลยกำลังบ่นอยู่เลย จากไหนทางไหนทางไหนไหนอู้อุ้ย ถึงนะเส้นตรงนี้ตรงนี้โอเค นี่ปะถูกปะ yes ใช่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 ด้วย ไม่อยากอ่านจริงเลยแต่เนี่ย ต้องขอโทษด้วยจริงๆที่เมื่อมาอ่าห้าปีก่อน ฉันทำอะไรเหมาะสมอะไรกับนายไปนะ ขอโทษด้วยที่นายเพิ่งทำมาแบบเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ แต่ว่าฉันว่านั่นเป็นไอ้นะสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่ฉันแบบ ขอร้องนายให้ทำนะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมกับแบบ family ครอบครัวของเรานะ อะไรวะเนี่ย แล้ว thank you for ที่มีอะไรนะนี่นะใครไป นี่นะใครไม่รู้ครับตอนนี้แต่ผมแก้ puzzle ได้หนึ่งอันละ อืมต่อไป puzzle ต่อไปดิ ห้องน้ำมีอะไรเปล่าสเก ปิดอะไรไม่มีเลยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร อันแน่มีคนซ่อนยันไว้ เดี๋ยวก่อน ยังยังเป็นหนึ่งนะ กาน้ำ เปิดกาน้ำได้ อุ้ยตกใจหมดเลย นะ จึ๊บจึ๊บ อ๋อ โอเค แสดงว่าไอ้ puzzle ที่บอกว่ากระเบื้องสีขาวคือไอ้ปากกระเบื้องสีขาว อย่ามาขัดตอนพูดได้ไหมไม่ต้อง ไม่นะ มันร่อน <laughs> แสดงว่าปากกระเบื้องสีขาวก็คือไอ้นี่นี่เองฮะตามคำใบ้มันบอกว่ามีกระเบื้องสีไอ้ปากกระเบื้องสีขาวจะนำทางคุณไอ้กระเบื้องสีขาวหาไม่เจอมันมีแต่แมวอะไรไม่รู้เนี่ยมันก็หาดูขาวดำตรงนี้ มันคือผมอะไม่ใช่กระเบื้องนะครับ สุดท้ายก็เป็นกาน้ำแล้วก็เอาอันนี้ไปจี้ โอเคอืม ห้องอาบน้ำ ตรงนี้ตรงนี้นะแล้วก็โอ้โหตอนนี้ยังเหลือ quest เยอะเลย บอกห้องอาบน้ำกุญแจที่ห้องอาบน้ำเหรอ ตรงนี้สามารถเปิด item ตรงนี้ดูนะดึงเดือไอห้องอาบน้ำห้องน้ำมียังเฮ้ยมียังมียังมียังมามาต้องมามาต้องมา มียัง ปิดเลยต้องมาต้องเข้ามาไอ อะไรอีกไหมเนี่ย น้ำคำใบ้ โอ่ง แก้วกะลาขันโอ่ง เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยนี่เราเจอ อะไรอะมันจะเป็นโน้ตอะไรสักอย่าง ได้คีย์หนึ่งหนึ่งเอ้ยโอเคไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมานะฮะอย่างที่เห็นครับเราต้องซุกตรงมุมนี้ฮะไม่งั้นน้องจะย่องหลังเราคือยืนอยู่ตรงกลางนิ่งๆไม่ได้เลยอะ คือมันจะมาทุกที่เลยอะถึงมันจะไม่มาถีบไม่ได้มาถีบเหมือนวันที่ห้าเลย อย่าเข้ามาเลย ครับมาเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ผมจะมาเปิดดู item ไปหนึ่งเมื่อกี้ได้ item บางอย่างมา นี่ไง กุญแจโอ้โหกุญแจในกุญแจอีกทีนึงไอแมว กุญแจอันนี้ ขีดสามขีด F T V F อะไรวะเนี่ย ไม่กดเปิดทีวีด้วยเหรอเนี่ยใช่ไหม T สามขีด F บ้างนะ เออใช่เนี่ยมีสามขีดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว อะไร อุ้ย มีเสียงโทรศัพท์มาแสดงว่า เขาใบ้มาแล้วหรือ แล้วงัวเกินจนผีต้องใบ้ให้แก ทีวีคือน้ำพุ โอเค F คือผู้หญิง โอเค สามเหลี่ยมคือสามบรรทัดแล้วก็ square คือหยุด โอ้ หยุด โอ้ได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 ้ อะไร รหัสอีกแล้ว พี่ครับพี่ ปล่อยผมไปเถอะครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ ไม่ว่าจะเป็นการลบหลู่อะไรผมขอโทษครับพี่ผมไปทำอะไรพี่มาผมไม่รู้เราจองเวรอย่าจองเวรจองกรรมกันเลยผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน ได้โปรดอย่าจองเวรจองกรรมเลยตัวว่ายล่ะ ยังมีรหัสอีกชั้นหนึ่งอีกเออ แล้วมันแน่นหนาจังว่าเลยเนี่ยโฟลเดอร์ น่าจะโฟลเดอร์โฟลเดอร์แถวทีวีแน่เลย หลักสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหพี่เราไปจองเวรจองกรรมอะไรกันมาเนี่ยพี่ พี่ไม่ต้องแค้นผมขนาดก็ได้พี่โอ้โหแค้นอะไรมาวะเนี่ย อืมโอ้ สามเก้า เอาเอามาบวกกันเหรอ ก็คือสามกับเก้าเหรอ What the hell is that bro บวกลบคูณหารไอแมว ไหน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  คือตูมาเล่นเกมแล้วตูต้องมาบวกลบคูณหารอีกตูเองก็รู้ตูไม่เก่งคณิตบวกลบคูณหารโอ้ชิปกุยแล้วคืออะไรมาคูณอะไรบวกอะไรกันต้องได้สามแปดโอ้ชิปกุยแล้วโอเคไม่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 ได้โปรดได้โปรดลบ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 ได้โปรดพีซอย่าจองไว้จำเลย น้อง โอ้โห ฝึกนะอะไรอะไรบ้างวะเนี่ย นี่มานี้อยากเข้ามา แมวโอ๊ยอะไร ผ่านแล้วเหรอ โอเคตู้เก่งขึ้นเหมือนกันเนี่ย ตู้เก่งขึ้นเหมือนกันเนี่ย จริงสับมวยเฉยไม่ไม่ได้เก่งอะไรหรอกอุ้ยไม่ใช่ไม่ไม่แล้วโอเคผมเก่งนะครับโอ้นี่ผมเก่งขึ้นไหมเป็นไงผ่านแล้วเลยเก่งคณิตจัดจริงสับมวยเฉยไม่รู้อะไรอะสับมั่วๆกันนะ โอเคมา อืม แก้ว หนึ่งอัน สองอันสามอัน โอเคมีสองแก้วงั้นเหรอ ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะผีโผล่มาแบหลังแล้วก็เอามีดยักษ์ปัก อะไร มือ ฮัลโหล อุ้ย จับสแกร์ อะไร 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 อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้เกิดขึ้น ฮาวฮาว เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวเราไปเมื่อไหร่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณหญิงอย่าบอกว่าแกทำฉันผ่านเบนเทนเนี่ยเฮ้ย เบนเทนฉายจบแล้วเหรอเฮ้ย ไอเวนพี่เปรตแกฉันแกฉันทำให้ฉันนอนสลบไปฉันพลาดเบนเทนแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ เออมา โอเคสันติใช่ไหมสันติคือทางออก ใช่ไหมตาเอง หวังด้วยได้เปล่า นะ
คน
ช้างร้อนอยู่น่าจะผ่านไปไม่เยอะ
อะไร
โอ้ อืม นี่คือ อ่า หันมามอง อืม อะไร อะไร หืม อ๋อเธอจะบอกว่า ขอบคุณสำหรับไอ้รูปปั้นแมวเนี่ยเหรอเลยเอาอ่า ชามาให้กินเนาะ thank you หลายๆแต่คราวหลังอย่ามา jump scare กันได้โปรด please คือ มามาให้กันดีๆก็ได้นะ ได้โปรดคือเองจะแบบมาปริศนา puzzle อะไร ไม่เข้าใจผู้หญิงทำเพื่อ
ผีก็จะขาย
ไอ้ผีแมว เอ้ย โอ้ เอออย่างน้อยไอ้ผีตัวนี้ก็ยังรักดีเราอยู่ฮะ อันนี้เขารู้บุญคุณแล้วกันนะไอ้ผีเนี่ยอย่างดีหน่อย เออเอาละ เออ
ได้อะไม่ใส่เก้าอี้
ชาที่เธอทำนี่อบอุ่นจังเลยนะ เอ๊ะแต่พรุ่งนี้ก็ต้องทุบห้องแล้วใช่ไหม โอ้ใช่พรุ่งนี้เป็นสุดท้ายแล้วก็ทุบห้องแล้วด้วย โอ้ เมม พรุ่งนี้สุดท้ายแล้วเหรอวะ หามาเร็วขนาดนี้ เมม
เร็วมาก แบบ
โอ้
เร็วแบบเร็วอะ
คือรู้จะขอบคุณขอบก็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 ขอบคุณแต่ขอบคุณดีๆไม่เป็นเลย คือต้องขอบคุณแบบสไตล์ผีใช่ไหมแบบแบบเวลาแบบสมมติว่าเรามีผีในห้องตัวหนึ่งเนี่ยสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเธอเรามีผีในห้องตัวหนึ่งใช่ไหมปุ๊บคือเวลามันจะให้แบบมันจะแบบให้ขนมเราคือมันต้องแบบมี puzzle แบบ <laughs> อะไรแย่มากมายขนาดนั้นเลยเหรอวะ ความรู้สึกผีฮะเราเข้าใจไม่ได้ความรู้สึกคนตายเขาอาจจะเหงาก็ได้เขาอาจจะอยู่ที่เป็นปีๆเลยก็ได้เขาอาจจะแค่เหงาเฉยเขาเลยอยากมีมีคนเล่นด้วยมั้ง มั้งนะแค่มั้ง วันที่เจ็ด ฮะ วัดแต่ทางเธอจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะไรเนี่ย ขว้างของเหรอโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโปรดอย่าข้างขว้างของได้โปรด วอดคุณหญิงขว้างของทำไม โอ้ โอ้ดูของลอยของลอยได้ เออเออเออ เธอจะระบายอารมณ์กับเฟอร์นิเจอร์ทำไมนี่ อ๋อเธอน่าจะอารมณ์เสียที่แบบว่าที่ต้องโดนทำลายทิ้งอะ เดี๋ยวโปรดแล้วก็มีคน message มา โอ้ โอ้แต่ละอย่าง <laughs> แต่ละอย่าง อ้าวแบต
แบตมือถือหมด
แบตหมด
แบตหมด
ผมคงต้องทำให้เธอใจเย็นแบตหมดอ่ะเรียบร้อย ทำอะไรสักอย่างให้เธอใจเย็นลงโอเค ทำอะไรสักอย่างให้นางผู้หญิงนี่ใจเย็นลง
ก็คือการรอ
ตอนที่บ้านกำลังจะโดนทุบก็คือเหมือนโลกของนางจะกำลังจะแตกสลายเนี่ย มันจะทำอะไรอย่างเงี้ยให้ใจดีลงได้วะแล้วแบตก็ดันหมดอีกสวัสดีครับต้องทำอะไรครับพี่ สวัสดีคือเมื่อวานเรายังนั่งคุยดูเบนเทนชิวๆได้เลยอ่ะ เฮ้ยเรามาคุยกันได้ไหม เราว่าเราคุยกันได้นะคุณผู้หญิง นะเธอ นะเธอนะ เราน่าจะคุยกันได้อยู่นะ คือเมื่อวานเรายังนั่ง จำได้ไหมเมื่อวานเรานั่งดูเบนเทนด้วยกันไงเออใช่ไหมล่ะใช่ไหมงั้น งั้นได้โปรดอ่าคุยมาคุยนั่งนั่งคุยกันดีๆจิบชาเหมือนวันไงเออมาสันติกันเถอะนะ นะ วันนี้มันต้องรอจนกว่าแบตจะเต็มเหรออะไรวะเนี่ย
ความจริงถ้ามันเขาตอนนี้นะเขาดึงปลั๊กออกมาเล่น จริง
โอ้ไฟดับไฟดับแต่ยังชาร์จแบตได้ นี่แค่ไฟเสียมั้ง
ๆมันมา
อูอ่านข้อความอ่ะเมื่อกี้มีข้อความอยู่
มันมันแบบมัน
โอ้ยอ่านข้อความมาเถอะ
มัน มัน
เดี๋ยวอ่านข้อความไปหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเอา เอาเดี๋ยวทำไมอยู่ๆว้ามาตรงหน้า What ว้ามาตรงหน้าได้ไง What เอฟโฟคุยกันดีๆนะ รู้ข้อความไปหนึ่งนะข้อความคืออะไรเนี่ย วันนี้ฉันอีโต้ คือฉันเข้าใจนะที่นายชักถามถึงประวัติ ประวัติของห้องนี้ใช่ไหมประวัติห้องนี้นะ จนทำให้ฉันต้องไปสืบค้นมานะฉันก็ไปสืบค้นมาได้ว่า ให้ตูได้นี่ก่อนไหมเอ๊ะดูเหมือนผู้คนจะไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะให้ฉันได้อ่านแชทก่อน ไอ้อ่านอ่าน message ก่อนพวกไม่มีใครอยากพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่ห้องนั่น แต่แต่ในที่สุดฉันก็ไปสืบมาได้นะว่าแต่ในที่สุดฉันก็สืบไปสืบมาได้ ท้ายท้ายเราฉันก็ไปสามารถไปสืบมาได้นะว่าห้องนี้นะเมื่อห้าปีที่แล้ว มันเกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้น โอเคครับทุกคนผมใช้เวลาอ่านค่อนข้างนานนะจนผมอ่านสรุปจับใจความได้แล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังกันนะไปหนึ่งมาผมใช้เวลาหลายอยู่นะกว่าจะอ่านเข้าใจความรู้เรื่องเนี่ยไม่กว่าจะแกะได้แต่ละอันแล้วดูคุณผู้หญิงไม่แล้วดูไอ้นางผีตัวเดียวนี้ไม่เอ้ยนั่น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 มันชอบมากนี่เดี๋ยวนะคนผมจะสรุปให้ฟังนะคือเหมือนอีโต้เนี่ยเขาแบบว่าคือเขาแบบพยายามสืบเรื่องนี้อยู่นะฮะเรื่องที่แบบว่าห้องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะแล้วก็ไอ้นะเขาเนี่ยไปถามแบบพวกเหมือนจะไปถามพวกชาวบ้านนะแล้วชาวบ้านเขาแบบเหมือนว่าเขาไม่ยอมตอบอ่ะเขาไม่อยากแบบจะพูดถึงเรื่องแบบเรื่องนี้เท่าไหร่อะฮะก็คือเย้ยโหผมผมสรุปผมสรุปตอนเล่นจบได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้บทซึ่งแต่ว่าท้ายท้ายรอดเนี่ยอีเออีโต้เนี่ยที่มันเป็นเพื่อนเราเนี่ยมันก็ไปสืบมาได้นะว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยมันมีประวัติยังไงเป็นมายังไงมาบ้างนะทุกคนเขาก็ไปสืบมาได้แล้วนะสุดท้ายเขาก็ไปสืบไปได้นะฮะคือห้องนี้เนี่ยเมื่อห้าปีแล้วนะมันมีคนเกิดแบบคดีคนตายอยู่เว้ยเออแต่ห้องเนี้ยชื่อของเธอคือมาดูกะเซมาดาเซเด็ดไอแมวพูดชื่อแล้วมาเลยนะมาพูดชื่อแล้วมาก็ได้คุณยิงเออนางชื่อมาดูกะนะนางตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะว่าตายได้ไงคือตายทั้งนี้ไม่มีใครรู้นะว่านางตายได้ไงในห้องนี้แล้วคือเฮ้ยอย่างไรวะหูยแม่โหดจัดเลยอะเล่นตุยเลยเหรอหนึ่งลาวแดนลาวลาวแดนลาววิวจะบอดลาวแดนลาว
แล้วก็เปิดคลิปแมวให้นางดู
ว้าย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เหมือนว่าแต่ว่าทุกคนเนี่ยรู้แค่ว่าทุกคน
มันมา
เธอมาอยู่แค่นี้แค่โอ้โหโอเคมาบอกตอนนี้แหละไม่จับสเกนะก็ก็คือแต่ผู้คนเนี่ยรู้ว่ารู้แค่ว่าเธอเนี่ยมาอยู่ที่นี่เพราะว่าเธอเนี่ยต้องแบบทำธุรกิจบางอย่างก็คือน่าจะเป็นงานเดียวกับเราแหละครับซึ่งไออิโต้ก็บอกว่าโอ้โหทีนี้ฉันก็กลัวนะว่าแบบโอ้ห้องนั้นมันต้องแบบเฮี้ยนมากๆเลยผีอ่ะเพราะงั้นนายรีบออกมาเลยนะฮะอีโต้ก็พิมพ์มาว่าก็พูดกับเราประมาณนี้ครับซึ่งถามว่าน่ากลัวจริงไหมก็เขาว่าอีนิดนึงอะแต่ว่าถามว่าน่ากลัวจริงไหมก็น่ากลัวจริงอะอยู่นานๆไม่ได้เอาอาหารไปซุกไปซ่อนปล่อยคนอยู่คนเดียวให้เหงาหวยก็ไม่ยอมบอกแต่หวยบอกนี่ให้เต็มห้าดาวเลยโรงแรมนี้ <laughs> ถ้าบอกหวยให้เต็มเลยแมวชิปแล้วโอเคมาผมเอาจริงนะโดนเอาจริงแล้วมา ไหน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  อุ้ย Five Nights at Freddy ของจริง Five Nights at Freddy ออกไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา เราต้องท่องคาถา ให้แบตตูเต็มก่อนแล้วแบตรุ่นเลยเนี่ยชาร์จเร็วชิบเป้งเลย
แบตชาร์จเร็วอะเธอมันไม่เหมือนแบตเราเลย
ไม่เหมือนแบตเราแต่ชาร์จเร็วกว่านี้แล้วได้โปรด แต่ขอเร็วกว่านี้อีกได้ไหม
แบบคิริโตะคุงอะ
แบบเร็วกว่านี้หน่อย Starburst Stream
ไม่อะ
อย่าเข้ามานะเว้ย เข้ามาแกตายนะเว้ย ตัวมีส้นทรีน เข้ามาใกล้แค่ไหนเธอก็ไม่ใจเขาหรอก
เก้าห้า
โอ้ยแมวเอ้ยเก้าห้าเลยเก้าห้าอยู่เลยเออเฮ้ยโอ้ไม่เว้ย มูชินเดรุ เอาจริงแล้วเว้ย อย่าไม่ออกไปเลยไปเลยหมดเท่เลยเร็วเนื้อเทพมาดิ เผื่อใครไม่รู้ทุกคน ผมสามารถปรับความเร็วของเมาส์ผมได้นะครับเมาส์ผมเป็นเมาส์รุ่นพิเศษนะ เมื่อปรับความเร็วได้เลย
ชิคกี้ลืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะตายที่เดิมไหมจะตกมาตายที่เดิมไหม
ชิคกี้ลืม
เปิดปานปานอัศนี เร็วจัดอะ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงกินอะไรมาถึงเร็วขนาดนี้เก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าเก้าร้อยทีร้อยทีได้โปรดร้อยที yes โอ้
กว่าจะผ่าน
โอ้ เฮ้อ how ในสุดโอ้ โอ้ ในสุดไปฉันก็เต็มแล้ว โอ้ โอ้เยี่ยมเลย โอ้กว่าจะผ่าน ทุกคน ยากมาก โอ้เดี๋ยวนะ เสียงนี่มัน อ่าหวัดดีครับพี่สุดสวยโอ้ คอเป็นอะไรยังครับโอ้ อ่า หวัดดีอ่ามานั่งดูประเทศด้วยกันเหรอ คือ โอ้ ผมว่าไม่นะผมไม่ได้กับมูสันสัน นี่มันไม่ตลกเลยนะ
อ่ะแล้วก็นอน
เมื่อกี้นางจะแทงมีดใส่เรา แต่เว้ย โอ้เอามีควางเอาไหมนาง โอ้ตกใจหมดเลยเนี่ยไม่ด่านเมื่อกี้อย่างยากเลยแม่นางไม่หวยก็ไม่ใบโอ้อะไรเนี่ยด่านเมื่อกี้ก็โคตรยาก ยากโคตรโคตร เล่นไปสิบกว่าตาขยับอีก
หนึ่งเงิน
อะไรตัวเอง เธอเธอน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ว่าห้องเนี้ยจะโดนทุบ อ่าในวันพรุ่งนี้ เอ่อพวกเราอาจจะไม่เจอกันอีกก็ได้ เอ่อเพราะงั้น ในตอนเนี้ยฉันมีบางอย่างที่อยากจะบอกเธอ เธอคือมาโดกะ ซาวาเซะใช่หรือเปล่า เธอทำงานในบริษัทเดียวที่ฉันทำอยู่ แล้วเธอก็มาอยู่ในห้องพักนี้ในกรณีเดียวกัน อ๋อ น่าจะเป็น ธุรกิจเดียวกันนี่เอง แล้วเธอก็ตายในห้องนี้เมื่อห้าปีที่แล้ว โอ้ เอ่อ นี่คือสิ่งที่ฉันคิดว่ามันน่าจะถูกต้องอะนะ เหตุผลที่เธอไม่ได้ไปสู่สุคติหรือ Society เนี่ย เป็นเพราะว่าไม่ใช่ว่าเธอต้องการหาผู้ชายที่แบบหล่อเหลาหรอก แต่ว่าเธอมีสิ่งที่ติดค้างอยู่ในชีวิตที่เธอยังไม่ทำ เฮ้ย อ่า เธอจำมันได้หรือเปล่า หืม ฮะ อ๋อ อ๋อ แต่มันแมวตอนที่มันเริ่มเกมนี่หว่า ตอนเริ่มเกม ไอแมวตัวนี้ ชื่อของเธอคือนีน่า ฉันได้จากคุณโยโกฮาม่าเมื่อห้าปีที่แล้ว ฮะ อ๋อ นี่คือ อ๋อ นี่แมวนางแน่เลย เธอคือเจ้าของของ นีนะใช่ไหม หลังจากที่นีแต่ที่เธอตายนีนะก็ไม่มีที่จะไปไหนต่อ เขาเลยถูกรับเลี้ยงโดยคุณโยโกฮามะ แต่เขาเลี้ยงนางไม่ได้ เพราะเขามีลูกสาวที่ แพ้แมว ฉันก็เลยเข้ามา แล้วก็ รับเลี้ยงแมวนี่ ว่าสมัยก่อน ฉันเคยเลี้ยงแมวตอนอยู่ที่วัดมาก่อนนะ โอ้ย โอ้ ทำไมกันนะเฮ้อ โอ้ ถามจริง นีน่าตายไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอะ โอ้โหโอ้ เธอเป็นมะเร็งที่ พบเห็นได้ในแมวทั่วไปนะ แต่อย่างน้อยเธอก็จากไปโดยที่ อ่ามีครอบครัวแมวล้อมรอบ แล้วก็พวกเราล้อมรอบอยู่ โอ้ เธอชอบของหวานเหมือนเธอเลยอะเธอชอบหวานเหมือนคุณเลย ตอนที่เธอจากไป โอ้โห มันมาเศร้าจากว่าเราอยู่ดีมันมาเศร้าได้ไงวะ โอ้ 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 เศร้าว่ะ